สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2565 วันนี้เวลา 19:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง พิธีสังเวยพระป้ายคือการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีนเริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเดิมประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันไหว้ของจีนส่วนวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่จีนจะมีการสังเวยพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยพระป้ายหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเกสินหมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการีที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้าน ซึ่งพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานมีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระเหมือนกับพระสยามเทวาธิราชแต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทองจารึกพระปรมาภิไธยเป็นอักษรจีนที่ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วและมีฉัตรทอง5ชั้นสองข้าง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา 10:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 โดยสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพืชศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านการพัฒนาต่างๆโดยเฉพาะการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากรจนเกิดเป็นโครงการในพระราชดำริหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม 1,382 คนพร้อมกับพระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมจะต้องออกไปดำเนินชีวิตในสังคมการที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมนั้นสำคัญที่สุดคือจะต้องทำงานเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตนกับชุมชนได้ต่อไปภายหน้าไม่ว่าบัณฑิตจะได้ทำงานใดและอยู่อาศัยณที่ใดก็ตามจึงต้องตั้งใจประกอบอาชีพการงานด้วยความอดทนภาคเพียรเต็มกำลังความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดีมีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่นและช่วยเหลือสนับสนุนกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์ของชุมชนด้วยความเต็มใจยินดีถ้าทำได้แต่ละคนก็จะสามารถสร้างตัวสร้างฐานะและดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงผาสุก ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์อาทิผ้ามัดหมี่ภูไทยผ้าสิ้นแพรวาผ้าคลุมไหล่จากกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนำไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า เวลา 13:37 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนคำม่วงอำเภอคำม่วงทรงเปิดอาคารสิริสินธุศาสตร์ซึ่งเป็นอาคารเรียนขนาด 4 ชั้น 24 ห้องเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณการก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2562 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระฉายาลักษณ์ประดับอาคารและเชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับป้ายชื่ออาคาร
รางวัลนักเรียนพระราชทาน
โรงเรียนคำม่วงเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 มีนักเรียน 1,284 คนโดยมีพระเทพยานวิสิทธิ์วัดปทุมวนารามและพระอาจารย์ประสิทธิ์ประสิทธิโกวัดผาสุกประสิทธิการามใบบุญเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนปัจจุบันสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลได้รับรางวัลต่างๆอาทิ รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทองวงโยธวาทิตนานาชาติ Thailand World Music Championship จากสมาคมวงโยธวาทิตและรางวัลชนะเลิศระดับชาติการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เวลา 14:47 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระเทพยานวิสิทธิ์อุดมวิทย์อำเภอห้วยพึ่งทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนห้วยพึ่งพิทยาใช้ชื่อว่าโรงเรียนนิคมหนองแก้วยานเวที ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 234 คน ด้านการเรียนการสอนพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นโดยมีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเข้ามาเป็นเครือข่ายวิชาการร่วมพัฒนาหลักสูตรสนับสนุนอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันส่งเสริมให้นักเรียนเลี้ยงไก่ไข่และปลารวมทั้งปลูกพืชผักนำผลผลิตไปใช้ประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน ในการนี้ทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียน ที่จัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาใช้ในโรงเรียนและหมู่บ้าน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมให้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.ร่วมกันจัดหาระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้ารอบสระเก็บน้ำกับระบบกรองน้ำดื่มพร้อมกับทรงติดตามการรักษานักเรียนของโรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีที่พิการปากแหว่งเพดานโหว่จำนวน2คน ขณะนี้ได้รับการผ่าตัดแล้ว1คนซึ่งมีพระราชดำริให้ช่วยดูแลรักษาเด็กให้ดีขึ้น รวมถึงสร้างความมั่นใจให้เด็กสามารถอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานนักเรียนอาทิ ระบบบริหารจัดการน้ำด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การบูรณาการน้ำสู่อาชีพผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อลดรายจ่ายรวมทั้งผลงานต่างๆได้แก่การแกะสลักสบู่การทำเสื้อปักมือลายภูไทยและการทำทุงอีสานที่ใช้ในงานบุญ โดยมีปราชญ์ชาวบ้านมาช่วยสอนและทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี4ตำบลได้แก่ตำบลคำบงตำบลนิคมห้วยพึ่งตำบลไคนุ่นและตำบลหนองอีบุตร ส่วนใหญ่เป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมแพรวาผ้ามัดหมี่ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าตลอดจนสินค้าทางการเกษตรต่างๆ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 วันนี้เวลา 16:03 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถณวังเทเวศทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระพร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระบ้านหม่อมหลวงสราลีกิติยากรแล้วเสด็จไปยังศาลพระภูมิทรงผูกผ้าสีชมพูทรงคล้องพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะทรงคมแล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองทรงจุดประทัด จากนั้นเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องสังเวยหน้าพระตำหนักทรงวางพวงมาลัยทรงจุดเทียนแดงและทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวยทรงกราบแล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองและทรงจุดประทัด วันตรุษจีนถือเป็นวันสำคัญของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน มีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้า และอุทิศแด่บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดจนขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามอุดมสมบูรณ์ ค้าขายรุ่งเรือง มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มีการถือปฏิบัติ 3 วันคือวันจ่าย หรือก่อนวันสิ้นปี นิยมซื้ออาหารคาวหวาน ขนมมงคลผลไม้และเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งล้วนมีความหมายเป็นสิริมงคลต่อชีวิต วันไหว้หรือวันสิ้นปีมีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญูตามคติจีน และวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยวที่นิยมปฏิบัติแต่สิ่งดีงามเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เกษตรกรที่เดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกรที่จังหวัดแพร่ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอ2จังหวัดแพร่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบ จากโรคระบาดในสุกรในพื้นที่จังหวัดแพร่จำนวน 100 ราย เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปมอบแก่เกษตรกรที่ถูกผลกระทบ ซึ่งจังหวัดแพร่มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร 1,340 ราย มีสุกรกว่า 42,000 ตัว โดยเกษตรกรที่ถูกผลกระทบมีจำนวน 291 ราย มีการทำลายสุกรกว่า 5,500 ตัวสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่ได้ติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มงวด จนสามารถควบคุมโรคสุกรได้และอยู่ในสภาวะปกติแล้ว
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ